เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อนะครับวันนี้เป็น Toyota Vios ครับ Vios ปี ศูนย์หก โฉมไฟหยัก รถสวยพร้อมใช้เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่น สีสันสวยงาม บอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนักครับ โดยรวมก็พร้อมใช้ได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ กับราคาคุ้มๆ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้โฉมไฟหยักแล้ว minor change แล้วนะครับ คันหน้าเรียบเดิมบ้าง ห้องเครื่องเดิมๆ พิกัดดูรถอยู่อ่างทองครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย เบาะผ้าสวยๆไม่ขาด เกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์ ไม่เด้งไม่หลุด มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย แอร์มีลมนะครับ แอร์มีแต่ลม ก็ต้องไปเช็คเอาหน่อยนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ